เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
แบบฝึกหัด สี่จุดสาม ข ข้อที่สอง ตอนนี้เราอยู่ที่ข้อย่อยที่สาม โจทย์ให้เราหาผลหารของ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง หารด้วย ลบ ห้าจุดหนึ่ง โดยที่เราจะต้องตอบเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง ข้อนี้สิ่งที่เราที่จะต้องสังเกตอย่างแรกเลยก็คือ ตัวหารเนี่ยเป็นจำนวนลบ ดังนั้นเนี่ยเราต้องทราบว่าถ้าตัวตั้งหรือตัวหารเป็นจำนวนลบ ให้ใช้สัมประสิทธิ์ในการคำนวณ แล้วตอบในรูปจำนวนลบ หมายความว่าเราจะต้องหาสัมประสิทธิ์ของตัวที่เป็นลบก่อนก็คือสัมประสิทธิ์ของลบ ห้าจุดหนึ่ง ซึ่งสัมประสิทธิ์ของลบ ห้าจุดหนึ่ง ก็คือ ห้าจุดหนึ่ง นั่นเอง ทีนี้เนี่ยเราจะต้องเอาตัว หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง มาหารด้วย ห้าจุดหนึ่ง จากนั้นพอได้คำตอบที่ได้ปุ๊บ เราก็จะมาใส่เครื่องหมายลบ ทำให้มันกลายเป็นจำนวนลบ ตามสิ่งที่เราตั้งไว้ ดังนั้นเราจะทำการหารระหว่าง หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง หารด้วย ห้าจุดหนึ่ง ซึ่ง หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง หารด้วย ห้าจุดหนึ่ง เราก็สามารถเขียนในรูปของเศษส่วนได้ เป็น หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง ส่วนด้วย ห้าจุดหนึ่ง สังเกตเห็นได้ว่าตัวส่วนของเราเนี่ยไม่ได้เป็นจำนวนนับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องทำให้มันเป็นจำนวนนับ การทำให้มันเป็นจำนวนนับก็คือเราจะต้องหาตัวอะไรมาคูณกับมันเพื่อที่จะทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เลขทศนิยม ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราจะสามารถคูณสิบเข้าไป ทำไมถึงคูณสิบ เพราะว่าสิบเนี่ยมีศูนย์หนึ่งตัว เมื่อคูณเข้าไปกับ ห้าจุดหนึ่ง ที่มีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็จะกลายเป็น ห้าสิบเอ็ด โดยที่เมื่อเราคูณตัวส่วนด้วยสิบแล้วเนี่ยเราก็จะต้องคูณตัวเศษด้วยสิบเช่นกัน ดังนั้นก็จะกลายเป็น หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง หารด้วย ห้าจุดหนึ่ง คูณกับ สิบส่วนสิบ นั่นเอง เราก็จะทำการจับคู่การคูณตัวเศษกับตัวเศษและตัวส่วนกับตัวส่วน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะเป็น หกพันเจ็ ร้อยสิบสอง หารด้วย ห้าสิบเอ็ด นั่นเอง ทีนี้ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้ว เราก็จะมาทำการตั้งหารยาวกัน เราจะทำการตั้งหารยาว หกพันเจ็ดร้อยสิบสอง หารด้วย ห้าสิบเอ็ด อย่างแรกเลย สองหลักแรก ห้าสิบเอ็ด คูณกับ หนึ่ง ได้ ห้าสิบเอ็ด ลบกับ หกสิบเจ็ด เราจะเหลือ สิบหก หลักต่อมาเราจะดึงเลขหนึ่งที่หลักสิบลงมา ห้าสิบเอ็ด คูณ สาม ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ลบกับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ก็จะมีค่าเป็น แปด ต่อมาเราดึงสองที่หลักหน่วยลงมา ใส่สอง ห้าสิบเอ็ด คูณหนึ่ง มีค่าใกล้เคียงกับ แปดสิบสอง แต่ยังน้อยกว่า ก็จะได้เป็น ห้าสิบเอ็ด เมื่อลบกันแล้วจะเหลือ สามสิบเอ็ด ทีนี้ตอนนี้เนี่ย ตัวเศษของการหารของเราเนี่ย ยังไม่ได้เป็นศูนย์ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ เราสามารถใส่จุดทศนิยมและเลขศูนย์เข้าไปได้หลังตัวตั้งของเราก็คือ หกพันเจ็ดร้อยสิบสอง เนี่ย เราจะใส่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ได้ตามใจ เราจะเริ่มใส่ที่ศูนย์แรกก่อน และเราจะใส่ทศนิยมที่ ผลหาร จากนั้น เราจะดึงศูนย์ตรงนี้ลงมา ห้าสิบเอ็ด คูณกับ หก จะมีค่าใกล้เคียงกับ สามร้อยสิบ ก็คือ ห้าสิบเอ็ด คูณ หก ได้ สามร้อยหก ลบกับ สามร้อยสิบ เหลือเศษ สี่ ทีนี้ ตัวเศษเนี่ยก็ยังคงไม่เป็นศูนย์อยู่เหมือนเดิม เราก็จะใส่ศูนย์เพิ่มเข้าไปหลังตัวตั้งอีกหนึ่งตัว จากนั้นเราดึงศูนย์ตรงนี้ลงมาใส่เป็น สี่สิบ ห้าสิบเอ็ด คูณอะไรมีค่าใกล้เคียงกับ สี่สิบ แต่ยังน้อยกว่า สี่สิบ คำตอบก็คือ ศูนย์ เพราะว่า ห้าสิบเอ็ด เนี่ยมีค่ามากกว่า สี่สิบ ดังนั้นเราก็จะได้ผลคูณเป็น ศูนย์ และลบกันเหลือ สี่สิบ ทีนี้เราก็จะทำการใส่เลขศูนย์ต่อไป เพราะว่าเขาต้องการทศนิยมทั้งหมด สาม ตำแหน่ง เราต้องหาทศนิยมทั้งหมดอย่างน้อย สี่ ตำแหน่ง เพื่อที่จะได้ทศนิยม สาม ตำแหน่งออกมา ดังนั้นเราก็จะดึงศูนย์ตรงนี้ลงมาเป็น สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คูณอะไรมีค่าใกล้เคียงกับ สี่ร้อย คำตอบก็คือ เจ็ด ห้าสิบเอ็ด คูณกับ เจ็ด มีค่าเป็น สามร้อยห้าสิบเจ็ด นำ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ตรงนี้มาลบกับ สี่ร้อย ผลลบที่ได้ก็คือ สี่ ทดไปเหลือสาม ทดไปเหลือสิบ สิบ ทดให้ตัวต่อไปเหลือเก้า แล้วก็ให้เป็นสิบ สิบลบเจ็ดได้สาม เก้าลบห้าได้สี่ สามลบสามได้ศูนย์ ดังนั้นเศษก็จะเป็นสี่สิบสาม ตอนนี้มีทศนิยมสามตำแหน่งแล้ว แต่เราต้องพิจารณาที่ทศนิยมตำแหน่งที่สี่ ตรงนี้สำคัญ เพราะว่าจะเป็นตัวบ่งบอกได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่เราได้จะต้องมีทศนิยมสามตำแหน่งที่มีค่าเท่าไหร่บ้าง ดังนั้นเราจะใส่ศูนย์เพิ่มอีกหนึ่งตัว แล้วเราจะทำการดึงศูนย์ตรงนี้ลงมา เราก็จะทำการดึงศูนย์ตรงนี้ลงมาใส่หลัง สี่สิบสาม ก็จะกลายเป็น สี่ร้อยสามสิบ ซึ่ง ห้าสิบเอ็ด คูณกับอะไรมีค่าใกล้เคียงกับ สี่ร้อยสามสิบ คำตอบก็คือ ห้าสิบเอ็ด คูณกับ แปด ห้าสิบเอ็ด คูณ แปด มีค่าเท่ากับ สี่ร้อยแปด เมื่อลบกันแล้วก็จะเหลือเศษ ยี่สิบสอง ซึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็น ห้าสิบเอ็ด คูณกับ แปด จะได้ว่ามันจะมีค่าประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหกศูนย์เจ็ดแปด ซึ่งตัว หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหกศูนย์เจ็ดแปด เนี่ย จะมีทศนิยมทั้งหมด สี่ ตำแหน่ง แต่สิ่งที่เขาต้องการคือทศนิยม สาม ตำแหน่งแรก ในการที่เราจะรู้ได้ว่าทศนิยมตำแหน่งที่สามเนี่ยจะเป็นเลขอะไรกันแน่ เราจะต้องดูจากทศนิยมตำแหน่งที่สี่ ซึ่งก็คือเลขแปดตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเลขแปดตรงนี้มีค่ามากกว่าห้า เราจะเพิ่มตัวเลขเจ็ดนี้ไปอีกหนึ่งหน่วยก็จะเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แต่ถ้าเกิดว่ามันน้อยกว่าห้า เราก็จะไม่ต้องเพิ่มเลขเจ็ด แต่เนื่องจากแปดเนี่ยมากกว่าห้า ดังนั้นเราก็จะเปลี่ยนเป็นมีค่าประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหกศูนย์แปด นั่นเอง ก็คือเกิดจากการที่เจ็ดเพิ่มไปอีกหนึ่งตำแหน่ง เนื่องจากว่าแปดมีค่ามากกว่าห้านั่นเอง ดังนั้น หกพันเจ็ดร้อยสิบสอง หารด้วย ห้าสิบเอ็ด ก็จะมีค่าประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหกศูนย์แปด แต่เนื่องจากในโจทย์ข้อนี้ เขาให้เราหาผลหารของ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง หารด้วย ลบ ห้าจุดหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจำนวนที่ติดลบ ดังนั้น เราก็จะต้องใส่ลบที่คำตอบ ดังนั้น หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง หารด้วย ลบ ห้าจุดหนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด จุดหกศูนย์แปด ซึ่งจะมีทศนิยมทั้งหมด สาม ตำแหน่ง และคำตอบก็จะเป็นจำนวนลบ กลับมาที่โจทย์อีกครั้ง ในโจทย์ข้อนี้ให้เราหาผลหารของ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง หารด้วย ลบ ห้าจุดหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการหารระหว่างตัวที่เป็นบวก ก็คือ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง กับตัวที่เป็นลบ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือหาสัมประสิทธิ์ของมัน ก็จะได้เป็น ห้าจุดหนึ่ง ออกมา แล้วนำสัมประสิทธิ์เนี่ยมาคำนวณให้เป็นการหารตรงนี้ จากนั้นเนี่ยพอคำนวณได้ปุ๊บ เราก็จะต้องนำมาใส่ทศนิยมที่เป็นลบ แต่เนื่องจากข้อนี้เนี่ยในโจทย์เขาต้องการให้เราตอบเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง เราจะต้องทำการคิดทศนิยมให้เป็นอย่างน้อยทั้งหมด สี่ตำแหน่ง แล้วพิจารณาตำแหน่งที่สี่ว่ามีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าห้า หรือเท่ากับห้า ถ้าเกิดว่าตัวนี้เนี่ยตัวตำแหน่งที่สี่มีค่ามากกว่าเท่ากับห้าเนี่ย เราจะทำการปัดตำแหน่งที่สามขึ้นหนึ่งหน่วย ซึ่งในที่นี้เนี่ยตำแหน่งที่สี่ของเราเนี่ยก็คือเลขแปด ซึ่งเลขแปดเนี่ยมีค่ามากกว่าห้า จะทำให้ตำแหน่งที่สามซึ่งคือเลขเจ็ดของเราเนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหน่วย กลายเป็นเลขแปดตรงนี้ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหกศูนย์แปด ซึ่งมาจากการปัดเลขเจ็ดตรงตำแหน่งที่สามเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหน่วย และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือในข้อนี้โจทย์ให้เราหาระหว่างตัวตั้งที่เป็นบวกและตัวหารที่เป็นลบ ดังนั้นคำตอบจะต้องติดลบและอยู่ในรูปทศนิยมสามตำแหน่ง คำตอบสุดท้ายของข้อนี้ก็คือ ลบหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหกศูนย์แปด
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำนึง